สวัสดีครับ มาพบกับคลิปความรู้ภาษาอังกฤษกับครูแบงค์ วันนี้ผมก็จะมาคุยถึงเรื่อง modal verb ตัวหนึ่ง ที่เห็นนักเรียนบางคนเนี่ยเวลาเขียน essay มาส่งในคอร์ส Essential Grammar Essay Writing หรือว่าบางทีฝึก speaking กันตอนสอน IELTS เนี่ยก็จะมีอยู่บางคนใช้ผิดก็คือคำว่า must ซึ่งแปลว่าต้องเนี่ยไม่รู้ทำไมหลายๆคนบางคนชอบเผลอต่อด้วย to หลังคำว่า must ซึ่งจริงๆมันต้องไม่มีนะคำพวก modal ทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็น can could may might shall should will would แล้วก็ must ด้วยเนี่ยมันจะตามด้วย verb infinitive เลยคำว่า infinitive ก็คือ verb ช่องหนึ่งไม่ผ่านรูป ไม่เติม s ไม่เติม ed ไม่เติม ing อะไรทั้งสิ้น แต่ไม่มี to นะงั้นเราไม่พูดว่า must to do เราไม่พูดว่า must to be ไม่มี เราพูดว่า must do เลย เราพูดว่า must be เลย ตัวอย่างเช่น สมมุติเราจะบอกว่าเฮ้ยคุณต้องเงียบนะเราก็บอกว่า you must be quiet ไม่มี to หรือเราจะบอกว่า เขาต้องไปแล้วตอนนี้ก็เป็น he must go now ไม่ต้องมี to เช่นกัน มี modal verb ตัวหนึ่งที่พอจะเห็นบ้าง แต่อาจจะไม่เจอใช้ผิดเยอะเท่า must แล้วก็คือคำว่า should จะมีบางคนติด should to should ก็ไม่มี to เช่นกัน เราต้องเป็น should be เลย เราต้องเป็น should do เลย อย่างเช่น สมมุติเราบอกว่าฉันเนี่ยควรจะต้องอ่านหนังสือเพิ่มนะ เราก็จะพูดว่า I should read more หรือว่าเธอเนี่ยน่าจะใจเย็นๆหน่อยนะ อดทนไม่ใจร้อน เราก็จะบอกว่า she should be patient อย่างเงี้ยเป็นต้น ทีนี้ผมก็มานั่งเดาๆว่าเออทำไมนะคนไทยถึงชอบเผลอไปเติม to หลัง must ไปเติม to หลัง should ข้อหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าไปติดคำว่า to infinitive ก็คือรู้ว่าถ้าเป็น verb ช่องหนึ่งเนี่ยต้องใช้กับ to ซึ่งในกรณีเนี้ยเขาเรียกว่า infinitive without to ก็คือมี infinitive จริงแต่ไม่มี to อีกกรณีหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่ามาจากว่ามันมีคำที่แปลว่าต้องเหมือนกับ must นี่แหละ แต่เขามี to ก็คือคำว่า have to has to had to เราสามารถใช้พวกเนี้ยไปแต่งประโยคเมื่อกี้ได้เลย เช่นเราบอกว่า you have to be quiet ก็แปลเหมือนกับเมื่อกี้ หรือว่า he has to go now ก็แปลเหมือนเมื่อกี้ และคำว่าควรนอกจาก should แล้วเนี่ยเผอิญมันมีอีกตัวหนึ่งคือคำว่า ought to กรณีนี้ก็จะมี to เช่นกัน เช่นเราบอกว่า I ought to read more ฉันก็ควรจะต้องอ่านหนังสือมากขึ้นนะ หรือว่า she ought to be more patient เธอจะต้องใจเย็นขึ้นกว่านี้ อย่างนี้เป็นต้น งั้นสรุปสุดท้ายก็คือ may might can could will would shall should แล้วก็ must ตามด้วย verb ช่องหนึ่งเลย ไม่ต้องมี to ส่วนถ้าเป็น have to has to had to แล้วก็ ought to พวกนี้จะมี to ด้วย ก็หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็ไม่เผลอใช้ที่ผิดในอนาคตนะครับ